พวกเขาวิ่งออกมาจากศาลเจ้าด้วยความตื่นตระหนก เสียงร้องแหลมยังคงดังตามหลังมาเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเขามาหยุดหอบหายใจที่ลานเปิดเล็กๆในป่า พวกนายได้ยินเสียงนั่นไหม ดาวถามด้วยเสียงสั่น มันเหมือนกับเสียงคนร้องไห้ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเราจะได้ยินเสียงแบบนี้จริงๆ เอ๋พูดพลางหันมองไปรอบๆ มันต้องมีคำอธิบาย ก้องพยายามจะรักษาความสงบ อาจจะเป็นสัตว์หรืออะไรก็ได้ แนนส่ายหัว ฉันไม่คิดว่าเป็นสัตว์หรอก เสียงนั้นมันเหมือนเสียงวิญญาณมากกว่า ขณะที่พวกเขากำลังถกเถียงกันเกี่ยวกับเสียงที่ได้ยินมา แสงไฟฉายของดาวก็ส่องไปเห็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลนัก เป็นบ้านเก่าร้างที่ถูกต้นไม้และเถาวัลย์ปกคลุม นั่นอะไรน่ะ ดาวถามพลางชี้ไปที่บ้านร้าง บ้านเก่าบางทีเราอาจจะหาคำตอบได้ที่นั่น ก้องกล่าวแล้วเริ่มเดินไปทางบ้านร้าง ก้อง พวกเราไม่ควรเข้าไปในนั้นนะ แนนเตือนมันอันตรายมาก เรามากันขนาดนี้แล้ว เราต้องหาคำตอบให้ได้ ก้องตอบด้วยความมุ่งมั่น พวกเขาเดินเข้ามาใกล้บ้านร้าง แสงไฟฉายส่องเห็นประตูไม้ที่พังและหน้าต่างที่แตกกระจาย บ้านหลังนี้ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานหลายปี แต่ยังคงมีร่องรอยของการใช้งานอยู่ ฉันรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับที่นี่ เอ๋พูดเบาๆ มันเหมือนมีใครบางคนคอยมองเราอยู่ พวกเราเข้าไปดูกันเถอะ ก้องกล่าวแล้วผลักประตูเข้าไป ในบ้านร้าง พวกเขาได้พบกับห้องที่เต็มไปด้วยฝุ่นและข้าวของที่ถูกทิ้งไว้อย่างรกรุงรัง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้สึกหนาวสะท้านคือรูปถ่ายเก่าๆ บนผนังที่แสดงให้เห็นถึงครอบครัวหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ ดูสิ ดาวพูดพลางชี้ไปที่รูปถ่าย นี่คือคนที่เคยอยู่ที่นี่หรือเปล่า ฉันคิดว่าใช่ ก้องตอบ แต่ทำไมพวกเขาถึงทิ้งบ้านนี้ไป ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจบ้านอยู่นั้น เสียงแหลมที่พวกเขาได้ยินก่อนหน้านี้ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาจากห้องข้างใน พวกนายได้ยินไหม แนนถามด้วยเสียงสั่น มันมาจากในบ้านนี้ เราต้องไปดูว่ามันคืออะไร ก้องกล่าวแล้วเริ่มเดินไปทางเสียงนั้น เมื่อพวกเขาเปิดประตูห้องข้างใน พวกเขาได้พบกับห้องที่มืดมิดและเย็นยะเยือก แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือวิญญาณหญิงสาวที่ลอยอยู่กลางห้อง เธอมีผมยาวสยายและดวงตาที่ว่างเปล่า ออกไป เธอกรีดร้องด้วยเสียงแหลมสูง พวกเจ้าไม่ควรมาอยู่ที่นี่ ทุกคนต่างตกตะลึงและหวาดกลัว แนนกรีดร้องและถอยหลังไปชนกับผนัง พวกเราต้องหนีออกไปจากที่นี่ เอตะโกนแล้วเริ่มวิ่งออกไป ก้องและดาวรีบตามหลังไป ปล่อยให้วิญญาณหญิงสาวกรีดร้องอยู่เบื้องหลัง พวกเขาออกมาถึงนอกบ้านแล้วหยุดหอบหายใจ นั่นมันอะไรกันแน่ ดาวถามด้วยเสียงสั่น มันเป็นวิญญาณจริงๆ ใช่ไหม ฉันไม่รู้ก้องตอบ แต่เราต้องออกไปจากป่านี้เดี๋ยวนี้ พวกเขาเริ่มเดินกลับทางเดิมที่เข้ามา แต่ป่าดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไป ไม่มีทางเดิมที่พวกเขาเคยเดินผ่านมา ทุกอย่างดูเหมือนจะหมุนเวียนไปมา เรากำลังหลงป่า แนนพูดด้วยความกังวล เราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไง เราต้องสงบสติอารมณ์ ก้องกล่าว เราจะหาทางออกได้ ขณะที่พวกเขาพยายามหาทางออกจากป่า เสียงแหลมยังคงดังตามหลังมาเป็นระยะ ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงความหวาดกลัวและไม่ปลอดภัย พวกเราต้องหาที่พักก่อนคืนนี้จะมืด ดาวกล่าว เราไม่ควรเดินในป่าในเวลากลางคืน พวกเขาตัดสินใจตั้งแคมป์เล็กๆ ที่ลานเปิดในป่า จุดไฟเพื่อให้ความอบอุ่นและแสงสว่าง ฉันหวังว่าเราจะปลอดภัยในคืนนี้ เอพูดเบาๆ ขณะที่เขามองไปรอบๆ มันเหมือนกับว่าเรากำลังถูกตามล่า เราจะผ่านคืนนี้ไปได้ ก้องตอบ เราต้องมีความหวัง แต่ในใจของทุกคน พวกเขารู้ว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว